สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับ Satellitespace ครับผมกับเกม Elder Scrolls Skyrim ครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งพักครับ เพราะว่าเดินมา เจ็ดพัน ขั้นครับ มันเหนื่อยมากครับ ไหนจะวิ่งหนีโทอีก ชีวิตรันทดเหลือเกินครับใน part ที่แล้วครับ part นี้ก็น่าจะสบายๆครับ เพราะว่าน่าจะเป็นภารกิจแค่คุยกับคนแก่ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นบ้านพักคนชราใน Skyrim ครับ แล้วก็ลิเดียกับแอมทำไมเนี่ย โอเคครับ ก็อย่าเสียเวลาครับผมเราก็มาเข้าข้างในกันเลยดีกว่าครับ เราอยากจะรู้ครับว่าข้างในบ้านพักคนชราเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ ยินดีต้อนรับสู่ไฮฮอฟกาโอเค ดูอึมครึมมากครับ แล้วก็นี่ครับ คนชราคนที่หนึ่งครับ เดินมาแล้วครับบันไดแถวหนึ่งมาคนหนึ่งเลยอ่ะ นี่เป็นบันไดแบบส่วนบุคคลใช่ไหม
So,
ห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตอะไรอย่างงี้
Dragonborn appeared at this moment
โอ้ดราก้อนบอลมา
in the turning of the age.
แล้ว เรารอคอยมานานแสนนานเลยเนี่ย โอเคครับผมผมมาตามที่พวกผู้ปู่ทั้งหลายบอกครับ
We will see if you truly have the gift.
เราอยากจะ เห็นพรสวรรค์ของนายอ่ะ
Show us, Dragonborn.
โชว์เราหน่อยสิดราก้อนบอล
Let us taste of your voice.
ให้เราลิ้มรสถึงเสียงของนายหน่อย จัดให้ครับ เป็นยังไงครับกลิ่นมาดามหอมชื่นใจไหม
Dragonborn,
โอ้ ดราก้อนบอล
it is you. Welcome to High Hrothgar.
เป็นเจ้าจริงด้วย
I am Master Arngeir.
ยินดีต้อนรับสู่ไฮฮอฟกา ข้าชื่อว่ามาสเตอร์เอ็กเนีย
I speak for the Greybeards. Now, tell me, Dragonborn,
เอาละบอกฉันสิดราก้อนบอล
why have you come here?
ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ ก็เพราะมึงเรียกกูมาไงมึงเรียกกู
We are honored to welcome a Dragonborn to High Hrothgar.
มากูถึงมา มึงไม่ มึงไม่เรียกกูก็ไม่มาหรอก กูไม่ กูไม่อุตส่าห์แบบ
We will do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny.
ว่ายอมหนีหนี โทหนีอะไร มาหนีหมาป่าเจ็ดแปดตัวที่อยู่ด้านล่าง ภูเขามึงเลี้ยงหมาป่าไว้หรือไงเนี่ย มึงเลี้ยงไว้กินใช่ไหม ที่นี่มันมันไม่มีอะไรกินเลยครับดูครับ มีแต่หม้อไหอะไรก็ไม่รู้ โอเค โชคชะตาของเราจะเป็นยังไงครับ
That is for you to discover.
นั่นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องหาเอง
We can show you the way, but not your destination.
เราทำได้แค่ เอ่อโชว์ทำได้แค่ให้เจ้าเห็นหนทางเท่านั้น โอเค เราก็พร้อมที่จะ เรียนรู้แล้วครับว่า
You have shown that you are Dragonborn.
เวทต่อไปเราคืออะไรครับ
You have the inborn gift.
เราได้เจ้าได้โชว์เราแล้วว่า
But
เจ้าเป็นดราก้อนบอลเจ้ามีความ
do you have the discipline and temperament to follow the path laid out for you?
สามารถพิเศษในการที่ จะใช้เวท ของมังกรได้
Uh, that remains to be seen. Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thu'um, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. When you shout, you speak
โอเคเมื่อไรก็ตามที่เจ้าเช้าเนี่ย
the language of dragons. Thus your dragon blood
จะจะพูด ภาษามังกร
gives you an inborn ability to learn words of power.
แล้วก็ เลือดมังกรภายในตัว เจ้าเนี่ยมันจะ
All shouts are made up of three words of power.
ทำให้เจ้าเรียนรู้ภาษามังกรได้ไวมากขึ้น
As you master each word, your shout will become progressively stronger.
ซึ่งทุกเช้าเนี่ยมันจะ ประกอบด้วยคำสามคำ
Master Einarth will now teach you Ro,
มาสเตอร์แอนนาเนี่ย จะสอนเวทโรแก่เจ้า
the second word in Unrelenting Force.
ซึ่งเป็น
Ro means
คำที่สองของ
balance in the dragon tongue.
Unrelenting Force
Combine it with Fus,
โรหมายถึง balance หรือสมดุลเมื่อผสม
force, and focus your thu'um or shout.
กับคำว่า Force แล้ว จะทำให้ เอ่อการพ่นคำของเจ้าเนี่ยดู รุนแรงมากขึ้น นี่ครับ เราไม่ต้องทำอะไรครับเราแค่ยืนจ้องครับยืนจ้องภาษาแล้วภาษาก็จะเข้าหัวเราเองครับ โคตรฉลาดครับผม ไอ คิว สองร้อยครับ
Well done, Sil. You truly do have
มีโต๊ะทดลองไหมเนี่ยกูจะทดลองนิวเคลียร์ให้ ดูตอนนี้เลยกูฉลาดขนาดนี้
But learning a word of power is only the first step.
แล้ว กูเริ่มหลงระเริงตัวเองแล้วเนี่ย
You must have knowledge
ดูครับแค่จ้องแค่นี้เราก็
constant
เราก็เรียนรู้แล้ว
in order to use it in a shout.
ไม่ไม่มีการแบบว่าให้ ให้เขียนช็อคให้
Well, that is how the rest of us
เขียนแบบว่าให้เขียนเป็นตามรอยประเลย
learn shouts. As Dragonborn,
คือมองปุ๊บรู้ ปั๊บ
you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly.
ฉลาดมากฉลาด เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro.
อ่าแล้ว อ่าแล้วอาจารย์ให้อะไรผมมาเนี่ย มันไม่ได้ให้ผมนะ รู้สึกว่ามันมันจะทะลุตัวผมไปอ่ะ
Let us see how
เหมือนว่าลิเดียจะได้อานิสงส์จาก อะ
master your new.
อะไรก็ตามแต่ที่ที่ปู่ให้ผมเมื่อกี้ด้วย แล้วให้ทำอะไรครับ
Use your unrelenting force shout
ใช้ Annihilating Force
to strike the targets as they appear.
เพื่อทำการให้ศัตรูหายไป นี่เสียงเวทมึงใช่ไหมเนี่ย เสียงเวทเหมือนแบบไก่กำลังจะออกไข่ตอนตีห้า
Well done. Again.
โอ้ดีมากอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้กระตากเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระตากเนี่ยกระตากอะไรของมึงเนี่ยพ่นใส่หน้าเลย โอ้ถึงกับชะงักถอยหลังครับกลิ่นมาดามหอมชื่นใจไหม
Once more.
โอ้เรียนรู้ไวมากเลยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เวอร์กระตากอีกแล้วมึงมากระตากตลอด พ่นใส่หน้าครับผม เรียบร้อยสามครั้งแล้ว
Impressive. Your Thu'um is precise.
โอ้สุดยอดมาก
You show great promise, Dragonborn.
โอ้เจ้าเป็นดราก้อนบอลจริงด้วย
We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Borri.
เดี๋ยวเราจะ สอนอีกวิชาหนึ่งแล้วกันตาม Master Borri ไปที่ courtyard ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วครับ เราต้องกินอะไรก่อนก่อนที่เราจะไปฝึกซ้อมครับอาหารที่เรากินตอนตอนนี้กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นครับเป็นมื้อเย็นพอดีมื้อเย็นต้องแบบว่าฟาดอาหารหนักๆหน่อยนะครับ อาหารหนักๆที่ว่าก็คือเดี๋ยวนะอะไรมั่งหนักๆเนี่ย อ่านี่ครับนี่หนักสุดแล้ว sweet roll ครับแล้วก็กะหล่ำปีครับกะหล่ำปีนี่หนักมากครับผมกินดิบๆนี่แหละกรอบๆกล้วมๆครับไม่มีการจิ้มซงจิ้มซอสอะไร กินกะหล่ำปีกับอะไรครับกับเหล้าไม่ครับมันดูแบบว่า เอ่อยังไม่บรรลุนิติภาวะครับตัวละครแล้วครับต้องกินนมครับกินนมแล้วจะได้โตไวๆครับนี่ครับกะหล่ำปีกับนมครับเป็นการคอมโบที่แบบว่า เจ็บปวดมากครับโอเคอ่ะอีกอันนึงแล้วกันตะกี้นี้เหมือนกับว่ากะหล่ำปีมันติดคอครับต้องกินอีกสักอึกหนึ่ง เรียบร้อยครับ อ่าตอนนี้ครับหายเลยครับเห็นไหมครับด้านขวาล่างครับ แล้วก็เราก็เดินตาม Master Boris ไป ไปไหนอะแล้ว ที่นี่มีอะไรให้แบบว่าให้หาให้สำรวจบ้างไหม ไม่มีเลยเฮ้ยมีจานอยู่ขโมยจานได้ไหมเนี่ยเอามากินข้าวหน่อยนึง โอเคครับ เลิกเล่นเถอะนะ โอเค ไปเลยดีกว่า High Hofka Courtyard นี่เราเป็นดราก้อนบอลที่แบบว่าในรอบร้อยปีจะมีแล้วกี่ครับ ไม่แน่นะครับ เกเบียดอาจจะมีจำนวนเยอะกว่านี้ครับ แต่เพราะว่า คือต้องการแย่งตัวเราไง ต้องการแบบว่าต้องการสอน ละมากเล็ก
We will now see how you learn a completely new
ทำการฆ่ากันตายครับ แล้วก็เหลือกัน สี่คนครับ เป็นสี่คนที่แบบว่าหนังเหนียวแล้วก็
shout.
แก่ยากตาย
Master Bori will teach you
ช้าที่สุดครับ
Wool,
คือพวกนี้ ครับ
which means whirlwind.
Master Bori เนี่ยจะจะสอนเวท พายุหมุนแก่นาย หรือว่า Whirlwind นี่ครับ แค่จ้องครับแค่จ้องก็พอจ้องจ้อง
You must hear the word within yourself
จ้องครับ จ้องจ้องไปจ้อง
before you can project it into a Thu'um.
จ้องปุ๊บเรียนรู้ปั๊บครับ
Approach Master Bori and he will gift you his knowledge of
มีมีมีแบบว่ามีเอ่อมีการทดสอบวัด ไอ คิว ป่ะ อยากจะรู้มากเลยว่า ไอ คิว ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย คือมันไม่ได้เข้าตัวเราอะ เนี่ยลุงคนนี้ก็ได้อันนี้ส่งไปเนี่ยเนี่ย
Now we will see how quickly
คือมันทะลุตัวเราออกไปครับ จะให้อะไรมาให้วิญญาณเรามาใช่ไหม นี่แปลว่าอายุไขลุงจะสั้นลงหรือยังไงเนี่
Master Wulfgar will demonstrate Whirlwind Sprint.
ย
Then it will be your turn.
อ๋อ จะโชว์เวทใช่ไหม จะโชว์ ว่าทำอะไร
Master Bori?
Master Bori เบค เบคคืออะไรครับ เบค บูหาเทง
Now, your turn.
ชื่อเวทแปลกๆ ว่ะ
Stand next to me. Master Bori will open the gate.
เดี๋ยว นะเราเราต้องพุ่งไปอย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย
Use
พุ่งด้วยความเร็วแสง
a whirlwind sprint to pass through before it closes.
ฮัลโหล เดี๋ยวดูครับว่า โอเค เอ้า อุ้ย
Breath again.
โอ้โห ถึง
Breath.
ถึงกับหน้าชนลูกกง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตะกี้กูไม่ผ่านไม่ใช่เหรอ หน้ากูชนลูกกงนะเมื่อกี้
Your quick mastery of a new Thu'um is
ถ้าเกิดว่า เป็นเกมเจนใหม่นี่อาจจะมีแบบว่าหน้าเป็นรอยลูกกงก็ได้ครับ
astonishing.
หน้ากระแทกลูกกงไป
I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself.
ฟันกรามอาจจะหักประมาณแถวหนึ่ง ตะกี้เห็นเห็นชัดๆเลยว่าหน้าชนลูกกง โอเค มันคิดว่าเป็นเรื่องง่ายนะที่สำหรับจะทำแบบนี้ได้เนี่ย
No, indeed not.
ไม่ไม่หรอก
But beware that your skill does not outstrip your wisdom.
แต่ระวังด้วยนะว่าความ สามารถของนายเนี่ย
You are now ready for your last trial.
มันไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความฉลาดของนาย บางทีนายอาจจะ แบบว่าเรียนรู้ภาษามังกรได้เก่ง
Retrieve the horn of Jurgen Windcaller, our founder,
แต่ว่า นายอาจจะโคตรโง่ก็ได้
from his tomb in the ancient fane of Ustengrav.
ต่อไปภารกิจต่อไปคือไปหา ขาวแห่งจากเก้น
Remain true to the way of the voice,
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่
and you will return.
แล้วก็เอากลับมาที่นี่ แล้วก็นายจะได้เรียนรู้บททดสอบสุดท้าย ครับ
Sky above, voice within.
ข้างบนไปได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ครับ เหมือนจะมีลมพายุรุนแรงครับ แล้วเราไปไหนต่อ อ่า ผมคิดว่าเราควรจะไปที่ เดี๋ยวผมดูที่แมปก่อนแล้วกันตะกี้นี่เหมือนจะเห็นว่า คุณลุงให้แมปไว้ครับ ให้เราไปที่นี่ครับ อูเซนกราฟ ซึ่งผ่าน ซึ่งเราต้องไปที่มอทอลครับ เราต้องไปต่อรถที่นี่ก่อนครับ เนี่ยครับ อันนี้คือจุดต่อรถครับ ป้ายรถเมล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราควรจะไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มง่วงแล้วครับ เพราะว่าตรงแถบขวาล่างผมเห็นเป็นรูปดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวครับแสดงว่าเราเริ่มง่วงนอนแล้ว so sleepy มากครับ ก็อย่าเสียเวลาครับเราก็ไปนอนตามที่ตัวละครเราต้องการเลยดีกว่า ถึงกับแก้เอ็มเล็กน้อยแล้วใครมันโผล่มาข้างหน้าวะเนี่ยเอ้า โอ้ยเดินตามเรามาด้วยเดินตามเรามาด้วยไม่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 วิ่งหนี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  โอ้ดูไม่ปลอดภัยครับเดินตามมาอย่างนี้เดินตามอย่างนี้ตามประสบการณ์ที่เล่นมาไม่เคยเจออะไรดีๆเลยส่วนใหญ่คือจะนำพาความตายให้เรามาทางนั้น ดังนั้นผมจะไม่เทียจะไม่เสี่ยงเด็ดขาด
I've got a hungry daughter to feed, so selling my produce is really the only thing I care about.
อันนี้ก็บ่นเกี่ยวกับว่าไม่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้ลูกกินครับแต่ว่าเจ๊ขายอาหารครับก็เอาอาหารที่ขายให้ลูกกินดิครับ ของขายกับของเอาไว้กินมันแตกต่างกันหรือกันแบบว่าแตกต่างกันมากหรือยังไง
Welcome. Let me know if you want anything. <laughs> Think I got a clean mug around here somewhere.
โอเค
I enjoy this work well enough, but I'm ready to...
เจ๊ ผม ขอเช่าห้อง จำนวนหนึ่ง ยูนิต
Sure thing, it's yours for a day.
เอ่อมี มีทีวีมีอะไร
I'll show you to your room, right this way.
พร้อมไหม อันนี้คืออะไร เนี่ย
I work for Belethor at the General Goods Store.
ที่นี่นะ ครับผมลง mod ไว้ก็จะมีตัวละครสองตัวนะครับให้เราสามารถเอามาเป็นเพื่อนร่วมทางได้หนึ่งคือนี่ครับเป็นเอลครับ
The security in Whiterun is terrible.
เป็นเอลที่แบบว่า หน้าตา แบบว่าชูวิงชูวังมากครับ
Shameful is what it is. I ain't done nothing.
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือจะอยู่ตรงนี้ครับ
You're the best.
เป็น
Can you be my father?
เอ่อ
Let me know if there's any...
ชุด
Hmm?
ชุดของตัวละครตัวนี้ครับไม่สามารถถอดออกได้ครับเพราะว่ามันเป็นชุดพิเศษครับ ซึ่ง
It's a fine day with you around.
ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้ตัวนี้มากกว่าเพราะว่า skill โหดกว่านะครับ
Mister, can you spare a coin?
อะไรครับ
Need something?
เดี๋ยวนั้นแล้วทำไมจ้องแต่ขอแต่กูอะ คนอื่นเนี่ยอยู่อยู่กันเกือบสิบคนเนี่ยมึงคุยแต่กูคนเดียวเนี่ยมึง คิดว่ากูรวยนัก
What do you need, my friend?
ใช่ไหมเนี่ยตังค์กูมีหกร้อยอย่างนั้นน่ะ ค่าเงินตอนนี้ก็แพงเหลือเกิน
Need something?
Need something?
อันนี้ก็ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะเดี๋ยว
Want to hear a little Nord wisdom?
นะ
You don't really know a woman till you have a strong drink
ผมตกใจมากเลยผมนึก ว่านามสกุลเดียวกัน
and a fist fight with her.
เจ๊คนนี้จะมาท้าเราต่อยครับ ถ้าเกิดเราต่อยเจ๊แกชนะเนี่ยมันก็ต่อยผู้หญิงครับเรา ก็จะทำการเอาเธอมาเป็นพวกได้ครับแต่
Keep walking, Softgut. I'm more woman than you can handle.
ว่าผมเป็นเฟมินิสต์ครับผมจะไม่ทำร้ายผู้หญิงครับ
Yeah.
โอเคผมขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าขึ้นไปนอนครับก่อนนอนครับตอนนี้กี่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ห้าทุ่มครับได้เวลามื้อดึกครับกินจนอ้วนตายครับเดี๋ยว ผมลืมซื้ออาหารครับกูมัวแต่กินแต่กะหล่ำมันก็กระไร กระไรอยู่ครับ
What can I...
เราไม่ใช่มังสวิรัติ
Hungry, tired, or just plain thirsty?
อะไรขนาดนั้น
Drink for the thirsty, food for the hungry.
Drink for the thirsty, food for the hungry กระดกลิ้นเนี่ยมันมากเลย มีอะไรบ้างเนี่ย Honey Nut Treat ถั่ว ถั่วน้ำผึ้งโอเคเอาเป็นนี่ครับหัวหอมย่างครับ หัวหอมหัวหอมย่างมึงกินได้ยังไงเนี่ยหัวหอมกินกับข้าวขาหมูยังเผ็ดเลยนะ กินกับข้าวหมูแดงข้าวขาหมูเนี่ย มีอะไรอีกไหมเนี่ยมีเนื้อแซลมอนแซลมอนสเต็กครับอือหือ อุ้ยน้ำชาน้ำชาน้ำชา มีอะไรอีกน้ำเปล่าเหรออุ้ยน้ำเปล่าก็โอเคครับ เพราะว่าผมดันไปลง mod พิ เรนพิเรนไงลง
I think I've got some mugs needs
mod หิวข้าว อย่างเงี้ย มันก็ลำบากอย่างที่เห็นครับ แต่ว่าเพื่อความมันครับ เพื่อความฟินส่วนตัวครับ มันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Today's come and gone, for the age of aggression is just about done.
คิดดูน้ำเปล่าอย่างคิดตังอ่ะโหดร้ายมากครับ เดี๋ยวนะ
Drive out the Stormcloaks and restore what
เฮ้ยมึงช่วยมึงช่วยหุบปากหน่อย
What?
we own.
ได้ไหมกูจะนอน
The blood
เออโอเค โอเคเอา
down with Ulfric, the killer of kings. On the day of your death, we will drink and we'll sing.
มึง lip sync ใช่ไหมเนี่ย มึงไม่ได้ดีดดนตรีมึงไม่ได้ดีดพิณดีดอะไรเลยมึง lip sync แน่ๆพิณมึง
Children of Skyrim, and we fight all our lives.
ไม่ได้เสียบแอมใช่ไหมเนี่ย
And when Sovngarde beckons, every one of us dies.
โอเคครับเราเราจะนอนถือว่าอันนี้เป็นเพลงกล่อมเด็กไปแล้วกัน นอนสักประมาณห้าชั่วโมงพอครับ อย่านอนเยอะครับนอนเยอะแล้วมันไม่มันไม่ดีต่อสุขภาพครับ
But this land is ours, and we'll see it wiped clean of the
นั่น ตื่นปุ๊บหิว ปั๊บ โอ้ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ยตีสี่ครับตีสี่สี่สิบห้า เหมาะมากสำหรับการเดินทางมึงยังตามกูอีกเหรอเนี่ยฮะ โอ้ขโมย bucket ปาหัวมันได้ไหมเนี่ยอือ สาดน้ำไล่ได้ไหมสาดน้ำไล่
You there. You're the one they call Dragonborn.
อ้าว เฮ้ยแกใช่ไหมที่เป็นคนที่เรียกตัวเองว่าดราก้อนบอลอ่ะใช่ฉันเป็นดราก้อนบอลเดี๋ยวนะ
Your lies fall on deaf ears, deceiver.
ไอ้โกหกเลย
The true Dragonborn comes.
ทู ดราก้อนบอลที่ แท้จริงมาแล้ว
You are but his shadow.
แกมันเป็นแค่เงาของเขาแค่นั้นแหละ
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
เมื่อไรก็ตามที่ลอร์ดมิแลกโผล่มาเนี่ย
None shall stand to oppose him.
นั่นหมายความว่าไม่มีใคร ก็ตามที่จะอยู่ตรงข้ามเขาได้ เดี๋ยวแล้วมึงก็ฆ่ากูเลยเนี่ยโอ้ no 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 โอ้โห โอ้โห ยามเออยามยามยามแทงเลยยามแทง ถึงก็ backflip เตะเลยเหรอ โอ้นี่ครับตอนนี้ครับเป็นจังหวะที่ดี กูฟันไม่เข้าเลยกู bye bye แล้วกู bye bye แล้วกู จี จี แล้วมึงกู จี จี แล้วกูบีกลับบ้านด่วน
Welcome. Let me know if you want
โอเค กลับบ้านครับ
This is a local favorite and one of the
anything.
เนี่ยแหละ
first songs I ever learned.
Here
ตรงนี้แหละเท้าตีน เยอะเท้าเยอะดีไปลุมประชาทันมัน
Ragnar the Red.
อ้าวทำไมไม่มาครับ เหมือนกับว่าจะมีการฟันอยู่ตรงหน้าโรงแรมครับ มันนี่เพะอ้าวมึงยังตีอยู่เหรอเนี่ยมึงยังตีกองอีกเหรอ โอเคครับเหมือนกับว่า สถานการณ์จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวใครตายบ้างวะเนี่ยเอ้ยยามตายคนหนึ่งโอ้ไม่ ยามผู้น่าสงสาร โอเคเราสำรวจศพครับว่าศพอันนี้มีอะไรบ้างครับ เวทอะไรเนี่ย เวทดูดเลือดดูดวิญญาณเหรอ ไม่รู้ครับของฟรีเก็บไว้ก่อน มี Cultist Order เราจะไม่ถอดเสื้อผ้านะเพราะว่าถอดแล้วจะเป็นการเปลือยครับเป็นการอนาจารต่อที่สาธารณะครับไม่ไม่เหมาะสมครับไม่เหมาะสม แล้วลีเดียไปไหนเนี่ยงอนใช่ไหมเนี่ย อ้าว เอาลีเดียลีเดียพูดเลยโฉมหายไป แล้ว
Spare a coin for a
อย่าบอกนะว่าตายด้วยเหมือนกัน ยามทั้งตัวมีอะไรบ้างครับ มีตังสี่บาท โอเค มีมีเหล้าอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโล่ โล่ซึ่งไม่ไม่ไม่ได้มีความพิเศษวิโสอะไรเลย
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
เดี๋ยวนะ คลาสสิกมาก ต่อไปคือการต่อรถครับ ไปยังที่อูเซนกรอฟครับ แต่ว่าเราต้องเราต้องไปที่มอร์ทัลก่อน แล้วลีเดียอ๋อลีเดีย
Watch the skies, traveler.
มาแล้ว ลีเดียไปไหนเนี่ย ลีเดีย คิดถึงจังเลยลีเดีย โอเคครับ เดี๋ยวผมหาก่อนว่าป้ายรถเมล์อยู่ตรงไหน นั่นครับ เนี่ยนั่นเลยครับ นี่เราขโมยม้าไปได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮี่กับกับ ไม่ได้ครับ ขึ้นว่า steal ครับ ขึ้นว่า steal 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 นั่นคืออะไร steal ครับ steal
Need a ride? I can take you to any of the hold capitals.
ต้องการ โชเฟอร์ใช่ไหม
Where do you want to go?
โอเคครับ ต้องการไปไหนล่ะ เออ ต้องการไปที่มอทอครับ มอทอ มอทอเลยมอทอ
Climb and back and we'll be off.
เดี๋ยวนะ รถมันหน้าตาแปลกๆนะ เดี๋ยวนะมันคันเดียวกับไอ้คันที่มันขนเราไปประหารเลยนี่หว่าคันเนี้ย โอ้โห ความ ทรงจำอันโหดร้ายมันผุดขึ้นมาในหัวครับ
Ready to go yet? Couldn't ask for better.
เราจำได้ว่าเรานั่งเป็นผู้โดยสารคนข้างในสุดครับ แล้วก็โดนลากไปตัดหัว โอ้ไม่ โอ้โห ความทรงจำอันโหดร้าย อยู่ๆก็ปิ๊งขึ้นมา แล้วแล้วดู แล้วดู background เป็นรูปหัวกะโหลกด้วย แล้วก็ ฮัลโหล เฮ้ย good morning ฮัลโหล คุณผู้ชมครับ เกมค้างครับ เกมมันค้างครับ มันแย่มากครับ เกมมันค้างครับ เออ ผมจะทำยังไงดีเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ประมาณสองวิ ในที่สุดครับ ก็ถึงสักทีครับ ยากลำบากเหลือเกิน แค่มาแค่เมืองเดียว โอเคครับ ด้านหน้าครับ เหมือนกับว่ามีคนกำลังมายืนทำอะไรอยู่ครับ มีการแจกของฟรีหรือไง โปรยทานเหรอ
What's the Jarl going to do about it?
โอ้ยาทำอะไร อยู่เนี่ย
How are we supposed to feel safe in our own homes?
เราจะรู้สึกปลอดภัยได้ไงในตอนที่อยู่เราตอนที่เราอยู่ บ้านเนี่ย
The Legion's always looking for strong, capable warriors.
อ้าว กูจะฟังมึง ก็พูดอะไร
You think you've got what it takes?
เนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
Our headquarters is in Solitude.
We've no need for wizards in our midst.
เป็นพวกลีเจียนใช่ไหม พวกลีเจียนทำไมมึงดูไม่มีมารยาทจังวะ
Ah, it's no use.
เอาสุดท้ายเลยไม่ได้รู้เลยว่ามันมันพูดอะไรบ้าง เอาแล้วลูกก็ออกมาเดินเล่น เอ้ายังไงกันเนี่ย
You're different, aren't you? Not like anyone else. Not in Morthal or Skyrim.
อืมหัวหัวเหม่งมาก หน้าเอาแบตเตอรี่ไถหัวมันอย่างมาก
Here for work. Get an axe and bring me all the wood you can.
โอเคครับ เราต้องหาอะไรกินก่อน เมืองมอร์ทัลนี่ผมก็ลง mod นะครับ ลงให้มันแบบว่ามันมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ คือไอ้ผลไอ้ความ สวยงามเนี่ย เป็นผลพลอยได้ครับ
Morthal used to be a quiet place,
ความจริงแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะลงพวก mod อาหารครับ เพราะว่ามันมี mod อาหารแถมมาใน mod ตัวนี้นะครับ mod เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบว่ามีมีแบบมีประสงค์มีปราสาทมีอะไรเงี้ยครับ มีแบบว่ามีเอ่อมีกำพง กำแพงนะครับซึ่งปกติมอร์ทัล
I mostly deal with petty thievery and drunken brawls.
จะเป็นเมืองที่แบบว่า ค่อนข้างกันดาร
Been too long since we've had a good time with I have to wonder,
ครับไม่ค่อยมีอะไร ครับเป็นเมืองที่แบบว่าโล้นๆมาก แต่ว่าอันนี้ก็จะมี
what does the Dragonborn do once he's been summoned by the Greybeards?
พวกบันดงบันไดอะไรเงี้ยครับ คือแต่ว่าอันนี้ผมผมไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ ผมผมผมสนใจเพียงแค่ว่ามันแบบว่ามันแถมอาหารเงี้ย อาหารมันให้เยอะดี เพราะว่า mod ที่ผมใช้นี่มันแบบว่าอาหารมันน้อยมากนะครับ ผมเคยบอกใน part ที่แล้วมานะครับ แต่ว่าบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เผื่อใครพลาดนะครับ โอเคลิเดียตามมาหรือเปล่า โอเคลิเดียครับ เราต้องไปที่นู่นนะครับลิเดีย โอ้มีกวางอยู่ ซึ่งเราตีไม่ทันครับ ตอนนี้เราเป็นแค่เป็นดราก้อนบอลหนวดเฟิร์มอ่อนแอครับ น้ำแข็งครับ เป็นก้อนน้ำแข็งอย่างนี้เลย อีกไกลไม่ได้กว่าจะถึงอูเซนโกฟเนี่ย เอาเดี๋ยวนะศัตรู โอ้โหแมงมุม แมงมุม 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 ลีเดีย ลีเดีย ลีเดียไปไหน ลีเดีย ลีเดีย ช่วยด้วย ลีเดีย โอเคครับ ลีเดียไปเลยครับ ลีเดียลุย ลีเดียสู้ๆ นั่นแหละครับ เราจะคอยเชียร์อยู่ครับ ลีเดียนี่เป็นสาวถึกสาวแกร่งครับ โอเค แล้วเราก็ทำหน้าที่เก็บของครับ และเป็นเจ้านายที่ดีครับ สั่งลูกน้องไม่ตีแล้วเราก็เก็บของ โอ้โห เลือดสีเขียวด้วย อันนั้นคืออะไรเนี่ย ผมนึกว่ามีอะไรเปล่งแสงออกมา ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มี เป็นแค่ภาพหลอน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันตัวละครมันหิวอีกแล้ว อ๋อ เที่ยงแล้ว นี่เดินทางที่ใช้เวลาครึ่งวันเลยเหรอ โอ้โห โหดมากครับ เราต้องกินเป็นหัวหอมย่างครับ เพื่อความอร่อยครับ เพื่อโภชนาการอาหาร แล้วก็เหล้าจิบหนึ่ง นี่แหละครับ คนสมัยก่อนกินอย่างนี้กันจริงๆเหรอ อาหารเป็นอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย โอ้ถ้ามี time machine นี่ผมอยากจะแบบว่าย้อนเวลาไปขายพิซซ่ามากเลย ประมาณว่า พิซซ่าชิ้นหนึ่งทองคำแท่งหนึ่งอย่างเงี้ยกลับมาทีรวยเลยเนี่ย โอ้ยลีเดียลีเดียโอ้โหสามคนสามคนลีเดียลีเดียลีเดียไปไหน ลีเดียมึงอย่ากลัวน้ำดิลีเดียไปไปสู้มันสู้เอาลีเดียไม่สู้เลย ลีเดียจ้องทำไมลีเดียไปไปเลยไปอ้าว
I'll kill you if I have to.
โอ้สี่ลุมหนึ่งด้วย แล้วจะมายืนด่ากันกลางแม่น้ำทำไมเนี่ยไปสู้ดิครับ โอ้โหมีทั้งนักวงนักเวทนักนักรบนักธนูมึงมีครบเลยเนี่ยมึงตั้งปาร์ตี้ล่าบอสได้ไปลีเดียไปชิว อ่าลีเดียไม่สู้อ่ะ แล้วมึงก็มายืนด่ากันข้ามแม่น้ำเนี่ยนะมึงจะทำสงครามประสาทกันหรือไงสงครามเย็นเหรอเนี่ยสงครามเย็นจริงๆเนี่ยเย็นหนาวอย่าเยือกเลยเนี่ย มาครับเราต้องสู้ด้วยตัวเองครับ สู้ด้วยลำแข้งของตัวเองครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยอืมอืมถึงกันลั่นโอ้ย โอเคโอเคยังดีที่มันไม่เก่งมาก อ๋อเยอะแค่จำนวนครับไม่ได้เยอะคุณภาพ มึงจะพ่นอะไรนักหนาเนี่ย แค่นี้กูก็จะหนาวตายแล้วจะมาพ่นเวทความเย็นเด็กนี้นี่โลตีหน้า มึงกะให้กูเป็นมนุษย์น้ำแข็งไงใช่ไหมเนี่ยมึงกะให้กูเป็นโกเลมเป็น เอ่อเป็นโอลาฟเลยใช่ไหมไม่เอาแครอทปักหัวกูเลยล่ะ โอเคครับโกแปดอัน อ่ะหกบาทแปดบาท มึงเป็นโจรที่จนมาก อ่ามี lockpick ด้วยอ่ะ เฮ้ยผีเสื้อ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  ผีเสื้อ ผีเสื้อเก็บไม่ได้ครับเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรมีธนูไหม กูเก็บไม่ได้ครับไม่ได้ถือว่าโดนหยามเกียรติครับเก็บไม่ได้กูยิงมึงก็ได้อะ ยังไงกูก็ต้องได้ เราเป็นดราก้อนบอลที่เอาแต่ใจครับไม่ได้ครับมา เก็บมึงด้วยมือเปล่าไม่ได้กูยิงให้มึงตกนี่แหละ เดี๋ยวนะอ้าว มึงฉลาดมากผีเสื้อมึงฉลาดมาก แล้วกูจะเก็บยังไงเนี่ยอ้าว บินละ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  อ้าวอ้าวอ้าวจีบกันอยู่ใช่ไหมนั่นแหละเสร็จครับปีกขาดสองท่อน อ้าวไปไหนอะเนี่ยเก็บศพเลย อ้าว ยิงตายแล้วแต่ไม่ได้ของ อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง แมงปงแมงปอกูยิงมาอะ อ้าวไปไหนแล้ว อยู่หลังเสาอีกแล้ว โอเคเสียเวลามามากพอแล้วครับก็ part นี้ครับผมไว้ที่ทางเข้าของอูเซนกอฟก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเนื้อหาข้างในเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผมเจอกันใน part หน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ